เปรมวันนี้มา
ครับ
เมื่อกี้ขึ้นไปดูมาแล้วสวนลอยฟ้าเป็นยังไงบ้างมอง
ร่วม
โอ้
กลาง
โอ้
สุดยอดมากๆครับผมก็
ใช่
อย่างที่บอกไปปกติเราใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะเราก็จะเจอแต่ตึกแต่ลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราได้มาเห็นแต่ว่า
อืม
เรียกว่า ต้นไม้กลางเมือง
อ่า
โหเรารู้สึกว่าแบบเออสดชื่นแล้วก็แปลกใหม่สำหรับ คนอย่างเรามาก
ใช่มันช่วยทำให้ผ่อนคลายเนาะรวมถึงอากาศที่มันแบบช่วยทำให้เย็นขึ้นด้วยใช่ครับผมเพิ่มออกซิเจนมากขึ้น
ครับผม
คือโดยปกติเป็นคนแบบชอบต้นไม้อะไรพวกนี้ไหมอ่ะ
ชอบปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อให้เปรมดีกว่า
อยู่แล้วเพราะว่า
โยนเลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวนะ
โยนเลย
โยนเลยเหรอโยนเลยเหรอ
ไม่เพราะว่าผมมาเป็นคนที่แบบชอบไปเดินป่า
อ่า
เราไปแคมปิ้งเราก็อยู่กับต้นไม้บ่อยตีกอล์ฟด้วยเราก็จะอยู่แต่กับต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่
ครับผม
แล้ว
ตัดภาพมาที่พี่บุ๋น
ของบุญ
<laughs> ทะเลนี่ทะเล
ก็
ทะเลเป็นสายทะเล
เพชร
ทะเลก็มีป่า
เราใช่แต่มันคือธรรมชาติเหมือนกันใช่ครับผมคือเราก็อยากให้อนุรักษ์ทั้งป่าทั้งธรรมชาติทั้งหมดนั่นแหละฮะเพื่อเราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง
อ่า ครับ
อย่างเมื่อกี้ขึ้นไปชอบในโซนไหนป่ากลางใจเมืองป่าลอยฟ้า
โอ้ยบุญที่จริงชอบทุกโซนแต่โซนที่ชอบที่สุดจะเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่จะมีแสงฉายลงพื้นอ่ะ
ชอบทุกโซน ไฟ เป็นไฟ
แล้วเราจะไปเวลาเดินมันจะเหมือนแบบเหยียบน้ำ
เรา เหยียบน้ำ
ใช่ครับผมมันแบบ
แล้วกราฟิกไฟเขาก็จะเลื่อนตามเราโอ้โทษ
อย่าตีกับไม้อย่าตีกับไม้
แล้ว
ช่วย
แล้วกราฟิกก็จะเลื่อนตามเรา
พี่จะขยับ พี่มันก็ขยับไปหนูยังไงแล้วลูก
อ่ะ
ได้
ยังไม่ต่อเมื่อกี้เพราะว่ากลางวันมันสดชื่นแล้วกลางคืนมันก็จะมีการเล่นกิม
อ่ะต่อ
โอ้เล่นไฟ
มิคกับแสงไฟเป็นไงบ้างเมื่อกี้ที่เปรมบอก
ใช่ใช่ ใช่ครับมันไม่ได้มีแค่ไฟตรงนั้นเลยนะรวมถึงสวนข้างๆด้วยคือต่อนกลางวันอาจจะไม่ได้เปิดเพราะมันก็ไม่เห็นนะตอนกลางคืนนะบอกเลยว่าคือแสงไฟมันแบบว่าอลังการอลังการมาก
ใช อืมอ่าอ่า ใช่ครับผมก็เอาจริงคือถ่ายได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยเหมาะกับสายที่แบบชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราว่ามันคือแลนด์มาร์คใหม่ของที่นี่เลยที่กรุงเทพเลย
ๆใช่ครับผม ใช่อยู่ใจกลางเมืองด้วย
ไปลองถ่ายรูปมาแล้ว
โอ้เยอะมากเราถ่ายทุกมุมนะ
ถ่ายมาโอเยอะ เป็นอัลบั้มครับผมว่าจะวางขายอยู่
ใช่
วางขายด้วย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
คืออะไรบ้างใครเมื่อกี้ขึ้นไปถ่ายคือแบบ
เอาบุ๋นเปรมครับผมกับการนิเย่ครับแน่
เป็นเฟรมใช่ เออ
ล่าสุดดีลงานแล้วล็อกเลย
เออ
อยากให้เชิญชวนว่าเขามีจัดถึงวันไหน
ใช่ครับผมก็จะจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่16 ใช่ครับผมก็เอาจริงคืออยากให้ทุกคนมา
ครับผม 16นี้ครับผมใช่ครับ
ร่วมงานกับเราเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่านานๆทีจะมีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้และการถ่ายรูปผมเชื่อว่าหลายๆคนเด็กๆวัยรุ่นหลายๆคนรวมถึงวัยอื่นๆด้วยก็ชอบถ่ายรูปสามารถมาถ่ายรูปที่นี่ได้ด้วยครับผม
ถูกต้อง ใช่ครับผม ใช่นอกจากการถ่ายรูปนะครับผมเขายังมีกิจกรรมให้เล่นก็คือการสแกน QR code
ใช่ครับผม
ใช่แล้วก็จะบอกว่าเอ้ยเราเป็น
เราเป็นกระต่ายแบบไหน
ใช่เป็น green แบบไหนเขาจะมีหลาย green ให้เลือกครับผมก็แค่ใส่ข้อมูลไม่นาน
ครับผม ครับผม
มาร่วมสนุกกันได้ครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่ม
ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยอย่างที่บอกครับ
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อศิลปินใหม่ศิลปินใหม่
อันเนี้ย topic หลักที่จะสัมภาษณ์วันนี้หรือเปล่า
ครบ1 เดือนพอดีแล้วป่ะ
อ่ะ
เกือบแล้วเกือบจะ1 เดือนแล้ว
โอ้ยอีก5 วัน
อ่า
อีก5 วันอบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นคือกำลังอยู่ในช่วงปรับตัวเหมือนแบบเหมือนเขาเรียกว่าน้องใหม่แต่หน้าเก่าอย่างที่เราสัมภาษณ์ทุกที่
น้องใหม่
น้องใหม่ประสบการณ์กี่ปีคะ
น้องใหม่
โอ้ก็
หลายอยู่
เอาเรื่องอยู่ หกปีบุญ6 ปี5-6 ปีพอๆกัน
ก็
ใช่ครับผมก็ คือด้วยความที่อย่างเปรมเคยเป็นแบบฟรีแลนซ์มาก่อนเนาะก็ต้องเรียนรู้ระบบที่มันใหม่มากขึ้น
เออใช่
การเป็นระบบในรูปแบบบริษัทอะไรเงี้ย
เราก็ต้องปรับตัวมาก
ใช่ต้องปรับตัวมากขึ้น แต่มันคือข้อดีมันมีเยอะด้วยความที่เราจะได้รู้จักคนมากขึ้น ได้ร่วมงานคนมากขึ้น ได้ฝึกทักษะได้ฝึก skill อีกเยอะ
อย่างเราได้เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน GMM แต่ละคนนี่คือตอนแรกคิดว่าเราเข้าไปคุยนี่คงจะคุยไม่รู้เรื่องเพราะว่าแบบไม่กล้าคุยแต่พอเข้าไปปุ๊บทุกคนแบบ เหมือนพี่บุ๋นประมาณ20คน
เหมือนพี่บุ๋นยังไงเหมือนพี่บุ๋นยังไง
ไม่หมายถึงว่าทุกคนพูดเก่งทุกคนแบบว่าสร้างบทสนทนาที่สนุกให้ได้เออใช่ผมก็เลยเออโอเคโอเค
อ่า รอดรอด รอด รอด
ใคร
ใช่
ใคร
โอ้ยพี่เตพี่เตพี่เตพี่มุกพี่นิววี่พี่เตคือน่ารักมากแบบแกเหมือนแกอะพูดกับพี่กวางพี่กวางที่เป็นผู้จัดการเงี้ยเขาบอกว่าไม่รู้จะเข้าไปคุยกับ
ระบุมาเลยใครนะ
topic ยังไงกับเปรมดีแบบเอาไงดีวะแบบเหมือนถามว่าเปรมเคยไปนี่ไหมเปรมบอกไม่ไป
ช็อต feel เลยเหรอ
ก็คือตัดจบเลยคือ
ไม่คือเราก็
พี่เตหันมาเอาไงดีวะพี่กวางเอาไงดีคุยกับน้องยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมช็อต feel เขาขนาดนั้นอะ
ไม่คือผมว่าเออก็ถามว่าผมก็บอกเออผมก็ไม่ได้ไปครับพี่อะไรอย่างเงี้ยเออใช่แต่พี่เตน
อ่า อ่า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  น่ารักน่ารักมาก
น่ารักมากๆรวมถึงพี่ๆคนอื่นด้วย
แก friendly มากทุกคนคือ friendly จริงๆคือ อย่างที่เราบอกเราจะได้เจอผู้คนมากขึ้นเนาะใช่ครับผม
อย่างที่เมื่อกี้เบนบอกว่ามันก็ต้องมีการปรับตัวอะไรที่มันต้องปรับเยอะกว่า
มันเหมือนเป็นโรงเรียนไหมเหมือนย้ายโรงเรียนหรือว่า
เรียนสำหรับผมนะเป็นโรงเรียนด้วยแบบสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราด้วยปกติเวลาเราไปทำงานเราก็จะมีแบบแผนในหัวแบบฉบับเราอ่ะพอเรามาทำงานในบริษัทที่มันใหญ่ขึ้นมากๆเราก็ต้องโอเค ปรับเปลี่ยน
ฉบับเขา
ฉบับเขาใช่ฉบับเขา
ต้องเรียนรู้เลย
บางอย่างเราก็ต้องโอเคปรับอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้รวมถึงพี่บุญด้วยเหมือนกัน
ของบุญปรับเปลี่ยนก็ในเรื่องอายุครับผมมีคนเป็นพี่บุญแล้วถูกเรียกว่าน้องบ้างก็ดีใจครับคืออยู่วาบีคือเป็นคนที่แก่ที่สุดในบริษัทแล้ว
นี่คือสิ่งที่
ดีใจ
ภูมิใจ
สูงสุดเลยเหรอ
ใช่ภูมิใจมากภูมิใจนำเสนอสุด
ใจ
อย่างบุญเขาเรียกนะคุยกับเปรมยังไงเพราะเปรมเขาค่อนข้างมีความกังวลก่อนที่จะมาเซ็นสัญญา
ๆที่จริง
มันต้อง เขายังไงบ้าง
เรามีโอกาสเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะคุยกับเขานานแล้วแต่ด้วยความที่ ตอนไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นเนาะ
เราทำงาน
ใช่เราทำงานกันเราก็ไม่อยากให้เขามีเรื่องที่แบบต้องคิดมากมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยเราก็เอ้ยงั้นรอเวลาดีกว่า
ครับ
ใช่แต่ก็เกริ่นๆกับเขาไว้ก่อนแล้วใช่ครับผม ก็ดีใจที่ในที่สุด 5-6 ปีเราก็ได้มาอยู่ด้วยกัน
<laughs>
ใช่ได้อยู่ค่ายเดียวกันได้เรียนรู้ไปด้วยกันเหมือนก้าวใหม่ก้าวแรกไปด้วยกันใช่คือมันเป็นก้าวที่เราไม่เคยทำมาก่อนใช่ครับ
ครับ
อย่างตอนนั้นบุญไอ้เปรมอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าการตัดสินใจมันค่อนข้างที่จะต้องแบบว่า
เราก็มองแบบ <laughs> อันนี้เอาคิดอีกกัน
อะไรนะอะไรนะ
คือมองตรงนี้เป็นหลัก
เรา
นี่คือเราเอาความดีเข้าตัวเลยเหรอ
ไม่อาจจะ ส่วนใหญ่ก็มาจากคนรอบข้างพี่บุญหรือคนที่ทำงานด้วยกับเราเราก็ถามพี่บุญเขาก็บอกว่าอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยข้อดีของการที่โอเคเรามาอยู่ GMM รวมถึงผมได้มีโอกาสปรึกษาพี่คนที่อยู่ GMM จริงๆด้วยถามถึงปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเป็นยังไงบ้างเขาก็โอเคแนะนำมาจนถึงเราก็ตัดสินใจแหละว่าโอเคเราเลือก คำว่าอนาคตไว้เป็นหลักแล้วกัน
อ่า ตอบสวยอีกแล้ว
แสดงว่ามันมีความกังวลค่อนข้างหนักว่าจะต้องเดินไปยังไง
โอ้ผมบอกเลยนะผม นอนโอ้โหเครียดอ่ะช่วงสงกรานต์พอดีด้วยตอนแรก
ใช่
จะไปเล่นเหรอจะ
ทำงานเสร็จ ตอน
ไปเล่นสงกรานต์เห
ไม่เล่นสงกรานต์
ไม่
รอ
เขาเตรียมอยู่
ตอนแรกอ่ะคือผมคอนเสิร์ตเสร็จใช่ไหมแล้วผมจะว่างยาวถึงสงกรานต์เลยตอนแรกก็ชิวๆ
เออ
เตรียมชุดแล้วเตรียมชุดแล้ว
จะไปต่างจังหวัดจะไปตีกอล์ฟจะโอ้โห
อ่า
สรุปคือ เปรมเดี๋ยวเรียกเข้ามาคุยหน่อยนะสรุปคือ
<laughs>
ผมไม่เล่นสงกรานต์เลยก็คือเพราะว่า
นอนเกาหัวอยู่ห้องไปเลยงง
จนพ่อกับแม่ผมต้องบินขึ้นมาเพื่อมาให้คำปรึกษาผมด้วยแล้วมาอยู่เป็นเพื่อนแต่ว่าโอเคมีตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็มีเรื่องของ
อ่า
condition
ใช
ในการที่เราจะเข้าไปเซ็นด้วยอะไรด้วยครับผม
่
ไม่ตอนนั้นคือมันเครียด
อะไรที่มันคือหนักใจอ่ะ
เออทำไมมันเครียดอ่ะ
ที่รู้สึกแบบว่า ต้องนอนไก่หน้าผากอ่ะ
คิดเยอะต้องคิดเยอะอ่ะเออ
ไม่คือเราเป็นฟรีแลนซ์มาตลอดไงเราทำงานในแบบฉบับของเรา
อ่า
<laughs> ก็นะ
แล้วมันจะฉบับ
โอเค
คือ
ของเขา
อ๋อคนไทยแปลว่าอิสระ
คือเราอ่ะ
อ่า
เออ
คือเราก็กลัวว่าเราเข้ามาเราปรับตัวไม่ได้หรือวิธีการทำงานมันอาจจะต่างกันจนเราแบบว่า เฮ้ยเราเข้ามาถูกที่
อ่า
ของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วมีหลายๆอย่างในเรื่องของ นู่นนี่นั่นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วยพอเข้ามาบริษัทใหญ่มันทุกอย่างมันต้องมีรายละเอียดที่แบบชี้แจงชัดเจน
เป๊ะ
ใช่
ใช่ อันนี้กังวลมากๆ
อ่ะแล้วพอรู้ว่าพี่บุญเขาตัดสินใจว่าเขาจะมาเรา ไม่มาดีกว่าหรือไง อ่ะมาเราเล่นก่อน
<laughs> ไม่ตอนแรกรู้อยู่แล้วพี่บุญมาตอนแรกรู้อยู่แล้วเพราะว่าพี่บุญก็เข้ามาบอกก่อนแล้วว่าเออพี่จะอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ถ้าใน part ของบุญนะถ้าวันนั้นสมมติเปรมยังไม่ตัดสินใจ จะทำยังไงอ่ะกับคู่เราของเปรม
อืมไม่ครับก็ไม่
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่รู้คือ จะพูดยังไงดีอะเราโตมากับเขาเราอยู่มากับเขาถ้ามันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปโดยที่ไม่มีเขาเราก็ไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่เรารู้สึกว่า เราไปกับเขาดีกว่าอยู่กับเขาได้
แปลว่าตอนนั้นถ้าเป็นตัดสินใจที่จะไม่
ไม่ก็จะไม่เหมือนกัน
ก็ไม่ คือไม่รู้อ่ะคือตอนนั้นเรายังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นเราแค่รู้สึกว่าเอ้ยดีที่เปรมมาบอกว่าโอเคไปด้วยกัน คือเรายังไม่อยากคิดถึงขั้นที่แบบถ้าเปรมบอกไม่ไปเราจะเอาไงต่อเรารู้สึกว่า ยังไม่ อยากเครียดถึงขั้นนั้นใช่ใช่ครับผม
ตอนนั้นในตอนนั้นใช่ไหมแต่พอเนี่ยอาจจะพอ1
ใช่
เดือนที่ผ่านมา เปรมรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจถูก
ก็ <laughs> หนึ่งเดือนเหรอก็ที่ผ่านมา1 เดือนผมก็รู้สึกว่าโอเคเราก็มองมาว่าแบบการทำงานที่มันเป็นระบบมากขึ้นนะ เราก็มองว่าแบบเออมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละแล้วเราก็พยายามปรับตัวผมเชื่อว่าในอนาคตมันก็คงดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของ
ก็คงดีขึ้น
ทั้งงานทั้งโอกาสของเราเรื่องของคุณภาพในการทำงานของเราด้วย
ใช่ครับผม ใช่ใช่
แต่แฟนคลับก็ดีใจนะที่เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมหมายถึงว่ากลับมาเป็นคู่กันอีกครั้ง
ก็เราก็อยู่อย่างนี้มา
อ๋อ ก็อยู่ด้วยกันตลอดผมไม่เคยแยกไปไหนกัน
ไม่ ซีรีส์
ก็ไม่
เลย
ไม่หมายถึงว่า
เคยไปไหนเลย
ยิ่งมาอยู่ด้วยกัน
มาอยู่
อ๋อแล้วมีซีรีส์คู่กัน
โอ้เหนื่อยกัน
ตำนี้โอเคโอเค
เออ เออ
โอเค
อ่ะก็คือได้กลับมาร่วมงานกับพี่บุญพี่บุญก็ได้ทำโปรเจกต์ที่อยากทำมานานแล้ว
ใช่ ที่จริงอ่ะแต่จริงอะโปรเจกต์แวมไพร์ต้องบอกมันมี
แวมไพร์แวมไพร์ใช่ไหมครับ
process มาตั้งแต่ตอนอยู่วาบิแล้วใช่ครับผมแต่พอเราเข้า GMM เงี้ยก็เลยอยากให้มันมีโปรเจกต์นี้ต่อไปด้วยใช่รวมถึงโปรเจกต์อื่นของบุญด้วยเนาะใช่ครับผมก็อยากให้มันมีต่อไปเพราะเราเคยบอกแล้วเคยประกาศไปแล้วด้วยไงใช่เราแบบไม่อยากทำให้แฟนคลับเราผิดหวัง ใช่ครับผม
อัน นี้จะเริ่มเมื่อไหร่โปรเจกต์หลักของเราหรือว่าต้องเอาเรื่องของเราก่อน
อะไรนะฮะ
หมายถึงบุญต้องถ่ายเรื่องแยกก่อนหรือว่าโปรเจกต์
อ๋ออันนี้ยังไม่รู้ไทม์ไลน์ที่ชัดเจนนะครับผมใช่แต่ได้ดูแน่นอน
ไปดูแน่นอน
ใช่ยังไงก็มีเรื่องนี้เกิดขึ้นแน่นอน
เพราะเราถ่าย pilot ไปเรียบร้อย
ใช่ครับผมก็ฝากเข้าไปปั่นวิวด้วยนะครับผมเข้าไปดูกันเยอะๆ
ครับ
หลายคนแซวว่าอยู่ค่ายใหญ่เออราคาอัปเกรดใช่ไหม
เออ
เออ
หูหนวกไปเลย
อะไรอ่ะ
อาจจะ
นี่เต
อะไร
ไม่
รียมมาจากบ้านเหรอ
มันคืออะไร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 
อาจจะต้อง แพนกล้องไปทางฝั่งนี้ แล้วก็ยื่นไมค์ไปฝั่งนู้นนะ
อะยังไงยังไง
8กล้องฮะไปทางขวา
ใจเย็นเลย
ไม่แพง
เออ
ผมว่าผมไม่ได้แพงอะไรเลย คือจ้างมาเรารับได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จ้างมาเราได้
ใช่ใช่คือแต่ก็คือมันต้องอย่างที่เราบอกพอเราเข้าบริษัทที่มันใหญ่ขึ้นเราไม่ได้มีโอกาสเราไม่ได้เป็นคนเดียวที่ตัดสินใจได้เนาะมันต้องผ่านหลายขั้นตอนนิดนึงแต่บอกค่าตัวไม่ได้แพงครับผมคือยังมีบ้านให้ผ่อนมีรถให้ผ่อนครับผมใช่
ใช่
อ่ะงั้นเรียกลูกค้าเลยค่ะ
จ้าง รัวๆครับผมคือจ้างได้ครับผมเอาเฟอร์นิเจอร์เข้าได้
เออ
ของแต่งรถเข้าได้ครับผม
เออ
อะไรอีกอะหมดแล้วมั้ง
เอา
ใช่
อันนี้ทั้งตัวเลยยังไง
อ่ะเปรมขายงานบ้าง
เอาไปขาย
อ่ะเราขาย
ไม่
งานเร็ว
งานบ้าง
ขายไปแล้วว่าเดี๋ยวลูกค้ากันนิเย่เขาดิวต่อหลังจบงาน
ใช่
เขาบอกแล้ว
เพราะเรารักสี
เหรอ
เออ
เขียว
เขาบอกแล้ว
เหรอไม่ ลูกค้ารู้แล้วใช่ไหม
ไม่เขาคุยกันแล้วว่าน้องบุ๋นน้องเปรมเนี่ยว่างวันไหนผมก็เลยบอกให้พี่กวางไปโอเคไปคุยไปตกลง ทีมงานเลยเพราะเรารักโลก
กล้องเยอะนะ กล้องเยอะ
แซวฮะแซว
เซลแมนมากเป็นเซลแมนมากอ่ะพี่ขออัปเดตการบุญนิดนึงก่อนหน้านี้ที่ ไอ้นะเป็นไวรัสหรืออะไรนะ
อ๋อเป็นติดเชื้อครับผมติดเชื้อที่ทอนซิลอักเสบคือหมอเขาบอกว่าเหมือนมีแผลที่คอแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทอนซิลมันอักเสบตรงที่คอแบบเป็นขาวๆที่คอเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันตอนแรกมันบวมแค่ฝั่งนี้
เอาตาม หน้าบวม
อ่ะ
สักพักมันเริ่มลามเหมือนไม่รู้เรานอนฝั่งไหนเยอะกว่ามันบวมไปข้างหน้าเลยใช่ครับผมน่าจะเกิดจากการที่น่าจะเป็นแผลที่คอแล้วมันเกิดการอักเสบแบบติดเชื้อเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมแต่ตอนนี้อาการดีขึ้น
อันนี้คือเป็นหลังจากกลับมาจาก
แล้ว
หรือว่า
ไม่นะตอนนั้นอยู่
เป็น
ไม่ได้ไปเที่ยว
ตอนญี่ปุ่นเป็นไหม
ไปตอนญี่ปุ่นปกติเลยครับใช่แต่พอจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตเปรมมามันเริ่มเป็นตอนแรกปกติมากเลยแต่พอก่อนวันขึ้นคอนเสิร์ตเปรมวันเดียวอ่ะมันบวมแบบบวมเต่งเลยฮะ
ไม่เป็น
แล้วพอจะขึ้นคอนเสิร์ตเปรมอีกไม่กี่ชั่วโมงคือบวมทั้งหน้าเลยคือบวมแบบตาแทบปิด
ใส่หน้ากากไปเลย
อ๋อที่มาที่แฟนว่าแฟนคลับจับผิดก็คือไม่ใช่จับผิดก็คือเรื่องจริงที่ใส่หน้ากากเพราะว่า
ใช่
ใช่
พอบวมครับ
บวมจริง
เอาบวมจริง
เพราะว่าผมบอกพี่บุญว่าไม่ต้องขึ้น
บวมมาก
อ่า
แต่ผมบอกไปแล้วว่าไม่ต้องขึ้นนะพี่อันนี้เขาแบบ
ใช่
ต้องขึ้น
อยากขึ้นอยากขึ้นอยาก
ไม่เราขึ้นไปร้องเพลงไงเราไม่ได้ใช้เราสามารถปิดหน้าได้เสียงเรายังไหวไงใช่เราก็เก็บเสียงทั้งหมดเพื่อไปโชว์เพลงนั้น
แต่ในรูปที่เราถ่ายมันค่อนข้างที่แบบทั้งปากทั้งตาบวมทั้งตาจะปิด
ใช่ ใช่ใช่บวมหมดเลยคอก็บวมครับผมใช่ก็ออกเสียงยากนิดนึงแต่รู้สึกว่าเรายังไหวเราทำได้ก็สู้เลย
และกระบวนการรักษาหลังจากนั้นมันรักษายังไงต่อ
ที่จริงหมอเขาบอกว่าก็ให้กินพวกยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยพักผ่อนให้เพียงพอใช่ครับผมก็กินอาหารอ่อนๆพวกข้าวต้มพวกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้คอมันเกิดอาการอักเสบมากขึ้นเอาจริงหลังจากนั้นนะไม่กี่วันเราก็หายดีแล้ว
ใช่
หลังจากนี้ไปมันต้องระมัดระวังในการใช้เสียงยังไงบ้าง
ใช่ อืมที่จริงก็เป็นพื้นฐานของคนที่ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะรักษาสุขภาพตัวเองอยู่แล้วเนาะใช่ครับผมอย่างบุตรอาจจะแบบ เผลอเลอหรืออะไรสักอย่างที่แบบเลินเล่อ
คืออะไรอ่ะ
เผลอเลอ
ยังไงเรื่องอะไรอ่ะ
คืออะไรเฮอเลอ
คำศัพท์แก่ปะ
เฮอเลอ
แบบไม่คือเราเหมือนแบบ
อาจจะปล่อยตัวปล่อยจอยปล่อยจอยเยอะไปหน่อย
ประมาทไปหน่อยประมาทไปหน่อยใช่ครับผมเลยแบบพักผ่อนน้อยด้วยใช่อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามดูแลตัวเองมากขึ้นนอนพักมากขึ้นพักผ่อนให้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเปรมนะคะส่วนแก้มเราจะมีการเพิ่มกลับมาเพิ่มเหมือนแต่ก่อนไหมที่ว่าแฟนๆชอบแบบ
เป็นแก้
อันนี้ก็ใหญ่แล้วนะครับอันนี้
จะถามเรื่องซาลาเปาอีกเหรอ
<laughs> ไม่แต่ตอนเอาจริงตอนด้ายแดงเขาไม่ได้มีแก้มขนาดนั้นปะ
<laughs> เออใช่ตอนนี้หนักเกิน
เขาแค่มีแบบ baby fat ตรงนี้
ใช่ตอนนี้แบบ ยังเยอะอยู่ครับ
ใช่
ว่าจะไปหาหมอแล้วสักหน่อย
เอาแสดงว่ามันตอนนี้มันขึ้นแล้วมันไม่ลงแล้วเพราะตอนนั้นมันเป็น baby fat
ก็ต้องไปหาหมอ อีกรอบนึง
คือคอลลาเจนมันเริ่มหมดแล้วฮะ
อันนี้คือไม่สามารถพึ่งตัวเองได้แล้วเหรอ
ไม่สิไม่หมายถึงมีแก้มอ่ะยิ่งผมบอกว่าคอลลาเจนเยอะไงใช่
เอาเหรอ ต้องไปเอาออก
ใช่ไหมต้องไปเอาออก มันเยอะเกินไป
คือไม่แต่หมายถึงว่าพึ่งตัวเองไม่ได้แล้วหรอต้องไปให้หมอพึ่งหมอแล้วเหรอ
เรามีทางอ้อมเราก็ไปทางอ้อมแล้ว
เออ
แต่เมื่อก่อนเปรมสามารถไอ้นี่นะสั่งมันได้ขึ้นลงได้นะถ้าพี่นิวต้องการผอมก็ได้จะต้องการมี
ฮะ
ใช่ใช่
แก้ม
อ๋อ
ใช่ตอน
อะไรก็ได้แ
ใช่ใช่
นั้นทำได้
ต่ณวันนี้คือ
โอ้แก่แล้วครับผมอะไรอะไรศักยภาพในการทำอะไรก็ไม่เหมือนเดิม ไม่เราต้องคิดว่าเราเด็กไว้
29
เจ็บข้างๆเจ็บละ
แป๊บนึงพูดไม่ได้แบบว่าเกรงใจ
คือ
ข้างๆเจ็บละ
สะเทือนสุดๆแบบฮะ
ไม่คือเราอายุแบบเลยเกิน25เรารู้สึกว่าเออ
เอาแล้วเอาแล้ว
คือเหมือนมาเปิดเดี่ยวอะมาเปิดแบบไมโครโฟนสุดๆเลยอะ
ครับผมแต่ว่าเอาเท่านี้แหละเอาเท่านี้เอาพอดีพอดี
กำลังดีกำลังดีใช่ครับผมมันอยู่ที่ตามเนื้อเรื่องด้วยถ้าเกิดว่าเอ้ยเขาต้องเป็นทรงยังไงก็เดี๋ยวเขาลดได้แหละเราเชื่อความสามารถเขา
ลดได้ ลดได้ไม่มีปัญหาเรื่องลดน้ำหนัก
ได้ใช่ใช่
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เมามอยมาก